วัดภูมินทร์ตำบลเวียงใต้เขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดน่านก็ วัดนี้นี่ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่านนะครับเรื่องของภาพวาดกระซิบรักเป็นยังไง แบบเข้าไปดูข้างในครับผม เจอหุ่นรูปปั้นแบบกระซิบรักตามภาพวาดเลยก็ คงจะลือลั่นมากเลยเอามาทำเป็นภาพ นี่ก็จะเป็น ดอกไม้ธูปเทียน ก็ทำเป็นกระทงสวยดีเหมือนกันเหมือนเป็นศาลาอะไรเก่าๆสักอย่างนะกำลังบูรณะใหม่ อ่า เข้ามาก็บอกว่าข้อควรปฏิบัติแต่งกายให้เรียบร้อยถอดรองเท้า ก็คือเน้นมากเลยเรื่องถอดรองเท้าเนี่ยผมว่านะ คือพอดีมาก็ไม่ได้อ่านประวัติอะไรมามากครับวัดสำหรับวัดภูมินทร์ก็ดูจากอุโบสถ ก็แบบจตุรมุขก็เข้าก็มีซุ้มเนี่ยใส่เป็นลวดลายโอ้โหสวยงาม ตรงหน้าบันก็เหมือนเป็นลายคล้ายลายก้านปีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกับลายไทยภาคกลางออกมาข้างในนี้ก็เห็นพุทธรูปนี่มาแต่ไกล แบบสุโขทัยล่ะ สร้างช่วงหลังแล้วฮะ เป็นสี่องค์หันพระปฤษฎางค์ชนกัน สี่องค์ก็ น่าจะหมายถึงพระพุทธเจ้าในภัทรกัปเนี่ยแหละฮะ กกุสันทะโกนาคมนะ กัสสปะแล้วก็โคตมะ ขาด อริยเมตไตรไปองค์หนึ่ง เดินรอบๆดูฮะเดินรอบได้เลย เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ฮะ จริงๆเป็นสิ่งที่ถูกนะผมว่าจะเรียกห้าพระองค์ไม่ได้เพราะอีก เพราะอีกองค์นึงก็ยังไม่ตรัสรู้ อันนี้ก็มีชื่ออยู่เหมือนกันเป็นพระพุทธมหาพรหมอุดมสักยมุนีนะครับ เนี่ยก็คือผมดูแล้วก็เป็นสไตล์ศิลปะแบบอยุธยา หรือสุโขทัยอ่ะภาพวาดนี่ก็ โอ้โห พวกไตรภูมินะเป็นพวกนรกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะมีรอห้าล่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าการแต่งกายแบบ ตะวันตก ดูตอนนี้ภาพกระซิบรักก็กระซิบรักเขาไม่รู้เขากระซิบรักกันจริงๆหรือว่าเขากระซิบแบบ ซิบอะไรหรือเปล่าไม่รู้บอกคืนนี้มาหาฉันหรือเปล่านี้ก็จะมีไม่รู้ว่ารูปอะไรเหมือนกัน ก็เป็นชาวบ้านอ่ะนะ ภาพเขียนก็ ก็เลือนลางไปเยอะฮะ ตรงนี้ก็จะมีอีกเหมือนกัน ดูแล้วก็น่าจะ เกือบร้อยปีเป็นร้อยปีแล้วฮะทั้งหลังเลยเนี่ย คือเขาก็ไม่ได้เขียนใหม่นะผมว่ามันก็ ดูมันเก่าๆอย่างนี้มันก็เข้าท่าดีเหมือนกันผนังสกัดข้างบนอย่างนี้ ก็จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็มีพระมหาสาวกอยู่ ครับ ข้างละสององค์มีภาพหญิงสาวเหมือนกัน อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่ไม่ได้กระซิบกับใครนะโหดูเพลินตามากเลยผมว่าถ้าใครเข้ามาดูเองเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะเนี่ยผมว่าเข้ามา ทหารทาง ล้านนาสมัยก่อนหรือเปล่ากำลังโจมตีเมืองอะไรบางส่วนก็เรือนรางตรงนี้ก็ยังพอมองเห็นเป็น ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นตอนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเรื่องของ พระโพธิสัตว์หรือเปล่า มีการ เล่นดนตรีอยู่อะไรต่างๆอยู่ด้านบนก็จะเป็น ส่วนใหญ่ภาพที่เป็นผนัง สกัดทางด้านบนเนี่ยที่ตรงข้ามพระประธานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรูปของ พระบรมศาสดาหมดเลยมีหญิงสาวอ๋อมันมีทุก เขาเรียกว่ามีทุกประตูเลยนะอ่าเดี๋ยวเขามีการเล่าประวัติเดี๋ยวผมเข้าฟังก่อน
การวาดรูปพม่า เอามาเป็นจิตรกรรมวัดภูมินทร์ มาเที่ยวเมืองน่านจะเห็นภาพนี้ทั้งนั้น เพราะนี่คือสัญลักษณ์จังหวัดน่าน เอาใครจะบันทึกได้ก็บันทึกนะ เดี๋ยวลุงจะกระซิบเป็นคำเมืองให้ฟัง
อ๋อนี่คือกระซิบแบบคำเมืองเลย
เอาทั้งคำเมืองคำไทยเลย แล้วคำกระซิบนะฮะอยู่ในห้องข้างล่างนู้น สงครามโลกครั้งที่สองวัดภูมินทร์ก็ได้ลงธนบัตร หนึ่งบาทนะครับรอแปดวัดภูมินทร์ เป็นวัดต่างจังหวัดแห่งเดียวของเมืองไทย ที่ได้ลงธนบัตรคือวัดนี้นอกนั้นกทมคำกระซิบก็อยู่ข้างล่าง ธนบัตรก็อยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปดูของระลึกข้างล่าง จะกระซิบเป็นคำเมืองก่อน นี่มาจากจังหวัดน่านหรือเปล่า แพร่เอาแพร่กับคำเมืองเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวลุงวัดภูมินทร์นี่ใครเป็นคนสร้างนะฮะประวัติการสร้างเป็นไง
เจตบุตรพรหมินทร์เจ้าผู้ครองนครน่าน องค์ที่สี่สิบเป็นผู้สร้างวัดนี้
ครับ แล้วทำไมเขาชื่อวัดภูมินทร์นะฮะ
ตามนานผู้สร้างก็คือเจตบุตรพรหมินทร์
อ่าก็เลยเพี้ยนเป็นภูมินทร์
อ่าใช่
ประมาณนั้น
เดิมวัดนี้เขาชื่อวัดพรหมินทร์
อ๋อ
เจตบุตรพรหมินทร์แต่นานไปคนก็เลยไปเพี้ยนเรียกภูมินทร์ จริงๆเขาชื่อวัดพรหมินทร์ เอาฟังนะ หากจะฝากน้องไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกจะบังความรัก ของพี่เสีย หากจะฝากน้องไว้ในคุ้มในข่วง ก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอจะแย่งน้องของพี่ไป จึงฝากไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันล่ำลองลำพีลำพันอะไรหา ยามหลับแลสะดุ้งตื่น ก็ไม่หาย คลาย คิดถึง
มาอยู่ตรงป้ายประวัติวัดภูมินทร์ก็อยู่ด้านหลังก็อยู่ใกล้พิพิธภัณฑ์เมืองน่านก็เป็นวัดขนาดที่แปลกกว่าวัดอื่นคือ โบสถ์และวิหาร สร้างเป็นอาคารหลังเดียวกันประตูไม้ทั้งสี่ทิศก็แบบจตุรมุขที่เห็นอยู่แกะสลัก
นั่นแหละครับประวัติวัด
ลวดลายฝีมือช่างเมืองน่านเลยนอกจากฝาผนัง ฝาผนังแสดงถึงชีวิตและวัฒนธรรมของคนที่ยุคที่ผ่านมาก็ตามพงศาวดารเมืองน่าน ก็บอกวัดภูมินทร์เนี่ยสร้างเมื่อพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโดยเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์สร้างขึ้นหลังจากครองนครน่านได้ประมาณหกปี ปรากฏในคัมภีร์เมืองเหนือว่าวัดพรหมมินทร์ตามที่ลุงแกพูดว่า มันตอนหลังก็อาจจะเพี้ยนไปเป็นวัดภูมินทร์ก็ความสวยแปลกของวัดภูมินทร์ก็ไม่เหมือนใคร เป็นหนึ่งเดียวคืออุโบสถที่ วิหารก็เป็นหลังเดียวกันนะฮะ สันนิษฐานว่าอุโบสถจตุรมุขหลังแรก
คราวที่แล้วเนี่ยเอามาไว้บนโต๊ะหมดหรือเปล่า
อ่าเป็นหลังแรก ของประเทศไทยเลยอ่า คือแบบนี้จตุรมุขหลังแรกของประเทศไทยเลยก็
โต๊ะหมดเลยไม่ได้ไว้ข้างล่างใช่ไหม
นี่ก็คือประวัติของวัดภูมินทร์แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผม
เออบนโต๊ะหมดเลย
ตรงนี้ก็จะมีภาพ
ไม่หมดแล้วไม่มี
เหมือนกับว่า
เออทำแล้วด้วย
เป็นวัตถุมงคลเป็นภาพ
เอาโอเคเลยดีเลย
ภาพแบบเขาวาดขายนะ
เจอเลยครับข้างในเลยภาพวาดหมดครับเป็นผ้าใบ
นี่เป็นภาพ
เป็นผ้าใบเลย
ผ้าใบ แบบโปสการ์ดก็มีโหแบบ คือ
อันนี้อันนี้
อันนี้บรรเลง
ไม่ต้อง
เอออันนี้ห้าสิบก็ติดตู้เย็นได้เปิดขวดได้
ของช้างบรรเลง
ไม่ต้องไปปริ้นเองเดี๋ยวเขามี
เป็น
น้ำตา
ให้หมด
แม่เหล็ก
ที่ร้องหมดเลย
เป็นแม่เหล็ก
นะครับ
เป็นเมืองหมด
อันนี้ก็จะเป็นพระบูชาที่เป็นพระรูปสี่องค์
ครับ ประวัติเมืองน่าน ขึ้นเฮือนใหม่แต่งงาน
อ่ายืน หลังพิงกันพระปฤษฎางพิงกัน
อันนี้จะได้ไปนั่นวัดลานบัวคำปั่นฝ้าย
นะครับ อันนี้มีโอ้โหเป็นของที่ระลึกอันนี้ก็จะเป็นหนังสือ
ของเมืองน่านเลย แล้วเก้าเก้า อันนี้ไม่ได้
เรียกว่าของ souvenir อ่าเรียกว่าของ souvenir แล้วกันนะครับ
อ้าวเข้ามาทางนี้เลย
รูปภาพโอ้โหภาพนี้นี่เรียกว่า
หนึ่งบาทครับพระบาทนี้ไง
ภาพนี้ภาพเดียวก็ขายได้ทั้งคืนแล้วครับ
หนึ่งบาทครับผมมีเอาไปแจกญาติพี่น้องกัน
โอเคครับ
เป็นฝังปุ๋ยนะ
ประมาณนี้ครับผมสำหรับภายใน ที่ขายพวกวัตถุมงคลอันนี้มีเรือ
นี่ Smoking Love ซิตลัก
เรือหาง เรือหางยาวจำลองเลยเนี่ยโอ้โหโปสการ์ดเป็นที่ระลึกครับผม สวยดีภาพ เหมือนกระซิบรักเลย